ขอบคุณพี่พรไพศาลพี่พรไพศาลลงแล้วเหรอ จะเข้าไปไปไม่ทันน่ะแน่นอนหลับตรงนั้นอ่ะยุงหาม <laughs> หามเลยน้องวันนี้สวัสดีค่ะวันนี้มันจะไม่ค่อยมีโคนะไม่ค่อยมีมดนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีน้องวันนี้นะคะ พี่วันยังไม่ได้จดนะน้องวันนี้แป๊บนึงนะ หายร้อนยัง ได้แล้วได้แล้ว พอกินได้อยู่พอกินได้อยู่ <laughs> อะไรอะไร อะไรจะรับว่าอะไร เออช่วงช่วงที่ว่าแม่นมเขาขึ้นไลฟ์ตอนเที่ยงนี่วันก็ไม่ได้เข้านะเข้าแต่ช่วงเก้าโมงช่วงนั้นแหละ ช่วงนั้นก็ทำอะไรฮะ ออก เตรียมตัวออกไป ใช้สิทธิ์วันเนี้ย อืมเตรียมตัวออกไปใช้สิทธิ์ ไปละไปข้างในไปนอนดีกว่ามืดละ <laughs> ไปนอนไปนอนไปนั่งคุยนอนดีกว่าวันไม่อยากยืนคุยแล้วนะคะ น้องแมวน้อยสวัสดีค่ะเลิฟหกนะขอบคุณค่ะ ขอบคุณเลิฟหกนะคนนอนอิ่มแล้วก็หน้าตาประมาณนี้แหละ นี่หน้าตาประมาณนี้นะ <laughs> ขอบคุณน้องนันค่ะขอบคุณพี่พรไพศาลค่ะ ขอบคุณแมวน้อยค่ะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ ไม่รู้จะตกเวทีไหมนี่ แบตเหลือเท่าไหร่เนาะ แบต จะตกไหมอ่ะจะตกไหมอ่ะ จะตกเวทีไหมอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเสียบแบตก่อน มันไม่ค่อยได้นะแบตตรงเนี้ย ต้องดันขึ้นอีกดันขึ้นอีก อันนี้มันจะ เสียไหมล่ะ มันไม่ถนัดนะ มันจะหลุดไหมล่ะอีกนิดนึง พี่ชดาสาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันเสียบแบตก่อน เสียบแบตกันเสียบไม่ได้มันติดไอ้เนี่ยติดตรงที่ข้ออันเนี้ย อืม อืม เอาแล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วจะหักไหมอ่ะ <laughs> โอ้ยเนาะอ้าวเนาะได้ไหมได้ไหม ได้ไหมอ่ะ อุ้ยจะหลุดอ่ะเนี่ย อันนี้มันจะหักอ่ะ พี่ภาคสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ภาคค่ะเออเจอพี่ภาคหลายห้องนะนี่วันเนี้ย วันนี้เจอพี่ภาคหลายห้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เออน่าจะได้อยู่เนาะ กดลงหน่อยไหม เนี่ยนอนตรงเนี้ย ยุงหามเลยอ่ะ หามมาเลยเนี่ย อุ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ภาคค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เออนั่นพัดลมไปโน่นอีกละ อืม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ชดาสานะคะ ไหนอ่ะทำไมอ่ะ ซื้อใหม่ แล้วพี่ โอ้โห ตั้ง เออ ตั้งเยอะ อะไรอ่ะ <laughs> ตั้งเยอะแยะ <laughs> ว่าซ่านซื้อใหม่ทำไมล่ะ <laughs> มันใช้ได้อยู่ คุณต้อมสวัสดีค่ะสวัสดีคุณต้อมค่ะ <laughs> แม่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  ตังเยอะที่ไหน เราต้องซื้อ เอ่อ ซื้อของที่จำเป็น เอ่อ ซื้อของที่จำเป็นที่เราจะต้องใช้ ใช่ไหม เออ เราไม่ได้ซื้อแบบ เอ่อ พร่ำเพรื่ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> สวัสดีครับพี่พี่พี่ทุกท่านเลยนะ อ่า คุณต้อมก็อะไรเอ่ย ทักน้องแมวใช่ไหมอ๋อ ทักทายกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจทุกคนเลย ขอบคุณกำลังใจทุกคนทุกท่านเลยนะ ของพี่พรไพศาลมันต้อง